เอ่ออันนี้ของก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมครับจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องเงินดิจิทัลแล้วฮะเพราะว่าก็คือต้องบอกมีทั้งฝ่ายชอบฝ่ายเชียร์กับฝ่ายที่บอกให้ระวังเอาไว้ด้วยนะมันจะไปมีผลกระทบทางการคลังแล้วอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับก็มีทางผู้ตรวจการแผ่นดินครับรับคำร้องเรื่องแจกเงินดิจิทัลแล้วเหมือนกันแต่ก็บอกว่าคืออาจจะยังบอกไม่ได้หรอกว่ายังไงเพราะว่ายังไม่มีรายละเอียดจากภาครัฐเลยนะครับจะไปขัดตรงไหนหรือจะมีปัญหาอะไรเนี่ยอาจจะต้องรอรายละเอียดก่อนว่าภาครัฐสรุปแล้วเขาจะใช้นโยบายหรือเขาจะใช้เครื่องมือแบบไหนกันครับ
ค่ะ
โดยทางสำนักงานผู้ตรวจเงินแผ่นดินนะครับคุณสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินก็บอกว่ากรณีที่คุณวิรังรองทัพพรังสีประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศไปยื่นคำร้องและบอกขอให้วินิจฉัยนะครับและส่งความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองเรื่องการแจกดิจิตอลเงินดิจิตอลผ่านวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทบอกว่าเอ๊ะไอการแจกเนี่ยมันอาจจะไปขัดกับรัฐธรรมนูญหรือว่ากฎหมายวินัยการเงินการคลังไหม ทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับก็บอกว่ารับเรื่องนี้ไว้แล้วอยู่ระหว่างการแสวงหาข้อเท็จจริงคือตอนนี้รัฐบาลเขายังไม่ได้ชัดเจนว่านโยบายกับแนวปฏิบัติจะเป็นยังไงบอกเดี๋ยวรอให้มันชัดเจนเรียบร้อยก่อนผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับถึงจะนำข้อเท็จจริงมาพิจารณาแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความเห็นเอาข้อมูลเนี่ยมาเทียบกับหลักเกณฑ์กฎหมายคือตอนนี้ไปร้องเอาไว้ก่อนแต่ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่าก็ยังอะไรไม่ได้ฮะหลักเกณฑ์มันยังไม่ออกเลยจะใช้อะไรแบบไหนแหล่งเงินงบประมาณจะมายังไงอย่างที่มันเป็นทางการเนี่ยยังไม่มีนะครับทีนี้บอกถ้าเกิดเข้าเงื่อนไขที่สามารถส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองได้ก็จะดำเนินการแต่เบื้องต้นตอนนี้ขอก่อนขอรอข้อเท็จจริงขอความชัดเจนก่อนเพื่อจะดูว่าขัดไม่ขัดกฎหมายยังไงบ้าง ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าแล้วมันมีความห่วงความกังวลทั้งอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยรองผู้ว่าการนักวิชาการอาจารย์เศรษฐศาสตร์บอกว่านโยบายเนี้ยจะได้ไม่คุ้มเสีย แล้วมันจะยังไปกระทบกับภาระงบประมาณอันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินจะหยิบยกมาหารือจะทำข้อเสนอแนะไปยังรัฐบาลไหม คุณสมศักดิ์บอกว่าการแสวงหาข้อเท็จจริงของผู้ตรวจการแผ่นดินก่อนออกคำวินิจฉัยที่จะส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องนำความเห็นทุกฝ่ายนะฮะนักวิชาการส่วนงานราชการที่รับผิดชอบเอามาประมวลเพื่อประกอบการพิจารณาด้วย แล้วถามว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นนะย้อนกลับไปในช่วงแรกนะครับว่ารัฐบาลต้องชัดเจนก่อนใช่ไหมประธานผู้ตรวจการแผ่นดินบอกรัฐบาลต้องชัดก่อนเออไม่อย่างนั้นผู้ตรวจการแผ่นดินจะจะไปพิจารณาได้ยังไงฮะไม่สามารถพิจารณาได้ว่าขัดหรือไม่ขัดกฎหมายเพราะยังไม่รู้รายละเอียดเลยว่าจะดำเนินการยังไงทีนี้หลังจากผู้ตรวจการแผ่นดินแสวงหาข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายแล้วก็จะทำเป็นความเห็นแล้วก็เสนอแนะไปยังคณะรัฐมนตรี บอกว่ารับไว้แล้วนะครับอยู่ระหว่างแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มหลังจากชัดว่ารัฐบาลจะทำแบบไหนยังไงแล้วก็จะเอาประเด็นข้อร้องเรียนรัฐบาลได้ชี้แจงส่วนกรณีที่เป็นการปฏิบัติไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญหมวดห้าหน้าที่ของรัฐผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะเสนอเรื่องไปยังคณะรัฐมนตรีครับให้รัฐบาลดำเนินการได้หรือถ้าเกิดเป็นการละเมิดสิทธิประชาชนที่จะได้รับบริการขั้นพื้นฐานของรัฐและแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแล้ว
ค่ะ
หากไม่ดำเนินการก็สามารถส่งเรื่องไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อส่งเรื่องให้ศาลได้อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูข้อเท็จจริงเทียบกับข้อกฎหมายคือก็แปลว่าตอนนี้ยังยังก่อนนะรับเรื่องเอาไว้แล้วแต่ยังตรวจสอบไม่ได้จนกว่าจะมีรายละเอียดออกมาถึงจะเทียบเคียงว่าเป็นไปตามข้อกฎหมายหรือไม่
ชวนคุณผู้ชมไปขยายความกันหน่อยเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมคะพอทันทีที่บอกว่ารัฐบาลบอกว่าเตรียมจะแจกเงินแล้วจะได้ใช้กันประมาณสักกุมภาพันธ์ปีหน้าปีหกเจ็ดหลายคนตั้งตารอนะนายกรัฐมนตรีก็เคยบอกสสของเพื่อไทยก็เคยบอกว่าเวลาลงพื้นที่จะเห็นพี่น้องประชาชนถามเหลือเกินว่าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้ใช้ล่าสุดก็ต้องยอมรับคุณผู้ชมอีกมุมหนึ่งนะคะเราเห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเหล่าบรรดานักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการและเป็นถึงอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติหลายคนด้วยนะคะออกมาแถลงการคัดค้านเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นยกเลิกนโยบายการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้คือกลัวว่าจะมีปัญหาใหญ่ๆตามมาจะมีปัญหาเรื่องของวินัยการเงินการคลังด้วย แล้วขณะเดียวกันเราก็เห็นว่าฝั่งของรัฐบาลเองนะคะเขาตั้งเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตแล้วมีนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาเนี่ยแหละค่ะนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานยังมีอีกชุดหนึ่งเป็นคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะทีนี้ค่ะตอนนี้ตามรายงานเนี่ยเขาบอกมีการพิจารณาข้อเสนอของหลายหน่วยงานในการปรับหลักเกณฑ์จะไปปรับหลักเกณฑ์รายละเอียดโครงการนะคะตอนนี้เริ่มมีสัญญาณว่าอาจจะไปรื้อเกณฑ์ลุยเงินดิจิทัลแล้วนะคะคือไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินคือเดิมทีเนี่ยจะจ่ายเงินให้กับคนที่อายุสิบหกปีขึ้นไปก็มีราวๆห้าสิบหกล้านคนใช่ไหมคะตอนนี้อาจจะมีการปรับเกณฑ์ใหม่จ่ายให้เฉพาะผู้มีรายได้น้อยหรือผู้ควรได้รับการช่วยเหลือฉะนั้นตัวเลขการช่วยเหลือเนี่ยจากเดิมห้าสิบหกล้านคนอาจจะเหลือสี่สิบล้านคนนะคะพอตัวเลขการช่วยเหลือลดลงจำนวนวงเงินในการช่วยเหลือก็ลดลงตามค่ะเดิมทีเราพูดถึงตัวเลข ห้าแสนหกหมื่น ล้านใช่ไหมคะตอนนี้พูดถึงว่าวงเงินลดลงเนี่ยจะเหลือ สี่แสนล้านบาทค่ะแล้วข้อเสนอที่ว่าให้จ่ายผ่านช่องทางเป๋าตังใช้เงินรัศมีเกินสี่กิโลเมตรชาวบ้านเขาบอกสี่กิโลเมตรเหลียวซ้ายแลขวามีแต่ทุ่งนาอยากจะให้ขยายระยะเวลาขยายระยะทางรัศมีเพิ่มขึ้นนะคะคือตอนนี้คุณผู้ชมตามรายงานดูเหมือนว่ารัฐบาลยังคงยืนยันไม่ใช้เป๋าตังนะแอปเป๋าตังเนี่ยที่เราใช้งานกันมาในคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันในก่อนหน้านี้เป๋าตังแอปนี้มีคนลงทะเบียนไว้แล้วสี่สิบกว่าล้านคนนะคะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเดี๋ยวรอดูว่าจะใช้เป็นบล็อกเชนหรืออย่างไรเพราะรัฐบาลบอกว่าที่ไม่ใช้เป๋าตังเนี่ยเหตุผลเพราะว่ารัฐบาลปัจจุบันไม่ได้เป็นเจ้าของค่ะรัฐบาลเองก็ไม่ได้ออกแบบและดำเนินการมาตั้งแต่ต้น ผลของการตัดสินใจเนี่ยจะต้องจัดทำงบประมาณบริหารจัดการเพิ่มเติมและก็เพิ่มระยะเวลาในการเตรียมโครงการที่มันนานขึ้นนะคะ อีกข้อเสนอที่ควรรับฟังแต่รัฐบาลปฏิเสธก็คือการจ่ายเงินช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มเพราะไปขัดหลักของรัฐบาลที่ต้องการให้มีเงินเนี่ยหมุนเวียนเข้าระบบทันทีเลยเอาแบบหลายแสนล้านบาทในระยะเวลาหกเดือนนะคะเพราะต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจวางเป้าไว้แล้วว่าจะได้เห็น จี ดี พี โต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อเสนอนี้ให้เหตุผลถึงวงเงินที่ตั้งไว้ก่อนหน้า ห้าแสนหกหมื่น ล้านค่ะ ก็ทำให้เป็นข้อห่วงใยของหลายหน่วยงานด้วยนะคะโดยเฉพาะปปช.ที่ล่าสุดก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้วก็ติดตามโครงการนี้ เอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชมโครงการนี้ต้องยอมรับนะการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนเนี่ยนะคะถือเป็นโครงการงบประมาณมหาศาลระยะเวลาของโครงการก็สั้นและมีความเร่งรีบในการดำเนินการฉะนั้นหลายฝ่ายเป็นห่วงค่ะห่วงความเสี่ยงที่จะเกิดข้อผิดพลาดเชิงนโยบายที่มันสูงแล้วท้ายที่สุดคำถามก็คือใครกันจะรับผิดชอบคนรับผิดชอบก็คือคนที่นั่งอยู่ในคณะรัฐมนตรีอาจจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในโครงการนี้ฉะนั้นก่อนที่โครงการนี้จะเดินหน้านะคะก็ต้องดูให้รอบทิศดูให้แบบรอบด้านหมุนให้แบบรอบทิศลดความผิดพลาดจำเป็นละค่ะที่นายกรัฐมนตรีเองและก็นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่งควบสองตำแหน่งจะต้องรับฟังความเห็นทุกฝ่ายและก็ตัดสินใจอย่างรอบคอบด้วยหลายฝ่ายเตือนแล้วนะคะกลัวว่าเดี๋ยวจะจบไม่สวยค่ะ
ฮะ <coughs> คือถ้าไปดูตอนนี้ก็ สู้กันด้วยข้อมูลนะครับท่านผู้ชมฮะคือตั้งแต่มีเอกสารใช่ไหมครับที่มีตั้งแต่อดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติอดีตรองผู้ว่าการมีอดีตคณบดีอาจารย์เศรษฐศาสตร์จากหลายสถาบันซึ่งจริงๆมีมีท่านหนึ่งอย่างน้อยๆแน่ๆแหละผมอาจารย์พีรพลเนี่ยชื่อซ้ำนะ ออกหลายสื่อเนี่ยนะฮะแต่ก็บอกว่าพอคนเป็นร้อยอ่ะคนที่มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะฮะออกมาบอกว่าเอ๊ะ มันอาจจะเป็นปัญหาหรือเปล่าอาจจะเป็นภาระงบประมาณหรือเปล่าทีนี้ทางฝั่งเพื่อไทยก็ก็เห็นว่าเอ๊ะจุดนี้มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นไหมของการค้านเงินดิจิทัลแล้วโหระดับนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์ออกมาเป็นร้อยแบบนี้เนี่ยมันจะขยายวงหรือเปล่าเพราะโหต้องบอกว่าทุกท่านนะที่ลงมาก็มีเครดิตมีต้นทุนทางสังคมคือไปดูชื่อบางท่านเนี่ยนะครับเป็นคนที่แต่งตำราเศรษฐศาสตร์เรียนกันในหลายมหาวิทยาลัยอ่ะ
ค่ะ
คือความเชี่ยวชาญท่านขนาดนั้นและทีนี้พอท่านออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยเอ๊ะมันจะมีผลหรือเปล่า ส่วนนายกครับคุณเศรษฐาทวีสินเองก็เคยออกมาพูดบอกเอาเสียงนักวิชาการก็เสียงนักวิชาการนะแต่คือคนอีกกี่ล้านคนที่อยากได้เงินหมื่นไปตอนนี้เออมันก็เป็นการยกระดับเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยนะครับเพราะบอกว่าตอนนี้ประชาชนเองก็มีปัญหาเรื่องปากท้องเหมือนกันทีนี้ก็ก็มีการพูดถึงความกังวลในหลากหลายวงหลากหลายที่กลัวเดี๋ยวมันจะลามไปฮะแล้วเดี๋ยวคนจะออกมาต่อต้านนโยบายแล้วก็บอกไม่เอาละเงินหมื่นไม่รับและโดยเฉพาะกลุ่มชนชั้นกลางที่ตอนนี้หลายคนก็หึ่มๆแล้วเหมือนกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่นักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์เองเขาให้เหตุผลบอกว่าไม่ควรเดินหน้านโยบายนี้ข้อแรกคือเขาบอกเศรษฐกิจมันกำลังฟื้นเลยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่บอกเดี๋ยวจะขยายตัว สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ปี หกเจ็ด จะ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เห็นต้องเร่งจ่ายเงินจำนวนมากกระตุ้นการบริโภคในประเทศอ่ะผมแถมให้เขาบอกว่าไอ้ไส้ในของตัวเศรษฐกิจเนี่ยการบริโภคมันโตดีขึ้นตลอดแต่ที่น่าจะเป็นประเด็นปัญหาเรื่องการส่งออกซะมากกว่าเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเอ๊ะถ้ามันดีอยู่แล้วจะไปกระตุ้นเพิ่มทำไมอ่ะสองคืองบประมาณรัฐเนี่ยมีจำกัดมันย่อมมีค่าเสียโอกาสเช่นเอาเงินตรงนี้ไปใช้ตรงนั้นไอ้เงินตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้ทำสิเพราะไปทำตรงนั้นแล้วแบบนี้ครับแล้วเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านรัฐอาจจะเสียโอกาสนะในการจะไปลงทุนอื่นๆเช่นโครงสร้างพื้นฐาน สามคือบอกว่าไอ้การกระตุ้น จี ดี พี ให้ขยายตัวรัฐแจกเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านเข้าไปเป็นการคาดหวังเกินจริงสุดท้ายฮะประชาชนคนใช้ดิจิตอลวอลเล็ตก็ต้องจ่ายคืนอ่ะมันก็สักรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอาจจะเป็นภาษีเพิ่มหรือราคาสินค้ามันอาจจะแพงขึ้น ในขณะเดียวกันสวเองก็ออกมาบอกอยากให้รัฐบาลทบทวนครับบอกว่าได้ไม่คุ้มเสียแล้วก็ยังใช้คำอะไรนะยื่นน้ำผึ้งอาบยาพิษให้ประชาชนโอ้โหน้ำผึ้งอาบยาพิษเลยนะฮะอ่ะอย่างคุณถวิลเปลี่ยนสีบอกว่าอะไรที่เป็นพิษต้องไม่ตามใจประชาชนนายกเหมือนหมอที่รักษาไข้ราษฎรหมอให้ยาพิษเคลือบน้ำผึ้งกับคนไข้ไม่ได้ประชาชนย่อมไม่รู้ถึงพิษที่เกิดขึ้นจากนโยบายยังมีเวลาจะทบทวนแล้วก็บอกหวังว่านายกจะรับฟังเสียงท้วงส่วนคุณเฉลิมชัยเฟื่องคอนนะครับก็บอกว่าขอรัฐบาลพิจารณาให้รอบคอบเพราะหากจะทำเพราะว่าหาเสียงเอาไว้ควรไปดูข้อกฎหมาย
อืม
โดยเฉพาะครับ รัฐธรรมนูญกับกฎหมายการเงินการคลังถ้าทำผิดใครจะรับผิดชอบดูอย่างจำนำข้าวสิขอให้นำความเห็นผู้ที่คัดค้านไปปรับปรุงแก้ไข แล้วไม่ใช่แค่ในฝั่งของนักวิชาการหรือสวนะครับในออนไลน์เองก็เริ่มมีการพูดพูดกันและเรื่องการต่อต้านการแจกเงินหมื่นก็บอกมีทั้งข้อมูลเรื่องความคุ้มค่าข้อดีข้อเสียบางคนนี่บอกแล้วนะจะไม่ขอรับเงินดิจิตอลด้วยเอาว่ากันขนาดนั้น
อืม
เรื่องนี้ครับทางเพื่อไทยเองเขาก็มีข้อมูลอยู่เหมือนกันก็จะได้เห็นว่าตอนนี้ก็มีรัฐมนตรีมีสสออกมาอธิบายแล้วว่ามันมีข้อดีนะมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะแล้วก็มีการเปิดเวทีประชุมสสเลยครับติวเข้มมาอธิบายว่าทำยังไงจะไปอธิบายให้กับประชาชนให้เข้าใจการที่แจกเงินหมื่นเนี่ยก็มีการมอบให้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยคลังเปิดข้อมูลในขณะที่คุณอุ๊งอิ๊งเองก็เน้นย้ำให้สสเพื่อไทยทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่คุณอิงบอกว่าอะไรคือฝากรัฐบาลเลยว่าให้ทำนโยบายนี้สำเร็จคือบอกกับประชาชนไว้นะฮะเพื่อรัฐบาลเข้มแข็งประชาชนก็จะได้รับประโยชน์ไปพร้อมกันด้วย
ค่ะ
พอคุณอุ๊งอิ๊งออกมาพูดแบบนี้แล้วก่อนหน้าที่นายกเศรษฐาเคยพูดใช่ไหมครับบอกโอ้คนอีกเยอะเลยที่รอเนี่ย ทางทีมข้อมูลก็เลยบอกว่ามันน่าจะฟันธงได้เลยมั้งขนาดนี้เพื่อไทยไม่ถอยแน่ๆนโยบายนี้ครับมีแต่จะเดินหน้าเพราะถ้าเกิดถอยเดี๋ยวอาจจะกลายเป็นว่าผิดสัญญาประชาชนรอบสองนั่นก็อาจจะแพ้ในการเลือกตั้งได้นะเพราะฉะนั้นแจกเงินหมื่นดิจิตอลฮะอันนี้เป็นเดิมพันสูงมากของเพื่อไทยพอถูกโจมตีมีการไม่เห็นด้วยจากนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์สวก็เลยต้องออก action เลยฮะว่าเอ๊ะมันเป็นแบบไหนมันทำแล้วดียังไงใครบ้างจะได้รับประโยชน์คือถ้าแจกสำเร็จแล้วลุล่วงเศรษฐกิจฟื้นกระแสตอบรับดี
ค่ะ
เพื่อไทยในการที่จะฟื้นกระแสประชานิยมก็มีโอกาสกลับมาเหมือนกัน
อืม
นี่คือได้ยินมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับบอกว่าเอ๊ะมันมีการไปทำตัวเลขคือเนื่องจากนโยบายมันยังไม่ออกแหละแต่ก็บอกว่าทำตัวเลขแล้วถ้าบวกเรื่องการแจกเงินหมื่นเข้าไป จี ดี พี ปีหน้าอาจจะโตได้ถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ใกล้เป้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่รัฐบาลเขาต้องการก็เลยบอกว่าเป็นเพราะแบบนี้ด้วยหรือเปล่าก็เลยยังไงก็ต้องเดินหน้าเพราะหนึ่งก็คือได้แจกเงินตามที่หาเสียงไว้ด้วยสองคือก็จะได้ใกล้ๆเป้า
ค่ะ อืม
จี ดี พี ที่ตั้งเอาไว้ด้วยฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมอยู่กับเรายาวๆนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะพามาชำแหละนโยบายรัฐบาลกัน โดยเฉพาะเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท สรุปแล้วจะมีใครได้บ้าง
ฮะ
หรือใครจะอกหักไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้บ้างจากทางรัฐบาลนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาว่ากันเนชั่นทันข่าวเที่ยงจะมีช่วงใหม่ ช่วงทันเศรษฐกิจมาฝากกันด้วยนะคะ